สมัครเป็นแฟนได้ตรงไหนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้แหละ คนชอบคิดว่าจีบไม่ติดหรอกเลยไม่มีใครมาจีบ เมื่อก่อนเป็นคนถ้าชอบแล้วจะเข้าไปจีบเองแต่พอโตขึ้นมามันทำให้เรารู้ว่าชอบคนที่เข้ามาจีบเราดีกว่าไม่เหนื่อย มีใครมาจีบหรือยังมี จีบอยู่คิวศูนย์ไม่ขยับใครคือคิวศูนย์นะ ถามเขาหรือยังเขาเป็นคิวศูนย์หรือเปล่า
คิดถึงมูมีไหม คิดถึงสิถึงจะไปหา
คิดถึงมูมีไหม
ฮะ
คิดถึงมูมีของพี่ฝ้ายไหม
โอ้ย อยู่ภายในใจหมื่นล้านคำ
เพราะสายตามันหลอกกันไม่ได้